ไปหมด เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้ง แสงแดดยามเช้าส่องลอดผ่านต้นไม้สูง ร่างกายนอนอยู่ที่ข้างป่าช้า ลมพัดเอื่อยๆพาเสียงระฆังจากวัดใกล้เคียงดังมาแต่ไกล มองรอบตัวป่าช้ายังคงเหมือนเดิม เงียบสงัด ไม่มีร่างเงาดำ ไม่มีเสียงสวดมนต์ แต่บางอย่างยังหลงเอาไว้ ข้างตัวมีรอยเท้าปริศนาหลายรอยจมอยู่ในพื้นดิน และที่ไกลออกไป เงาร่างของใครบางคนยังยืนอยู่ที่ขอบป่าช้า จ้องมองมาเงียบๆ ก่อนจะค่อยๆหายไปกับสายลม เสียงสุดท้ายที่ได้ยินก่อนทุกอย่างจะจบลง คือเสียงกระซิบแผ่วเบาแว่วมากับสายลม ครั้งหน้าเจ้าอาจไม่โชคดีเช่นนี้ เสียงกระซิบนั้นยังดังก้องอยู่ในหัว แม้ร่างกายจะกลับมาอยู่ในโลกของความเป็นจริงแล้วก็ตาม ครั้ง